ขออนุญาตอัดนะคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ทุกคนเตรียมพร้อมแล้วทีนี้เด็กๆมาดูก่อนว่าทำไมเราต้องเรียนวิทยาศาสตร์ นี่เมื่อวานมีคนตอบให้คุณนัทแล้วด้วยนะ วันนี้เรามารู้จักอุปกรณ์ก่อนนะ
มีมาบ้าง
วันนี้เราจะเรียน ทดลองเรื่องน้ำ น้ำมันและนมเห็นไหมคะน้ำน้ำมันและนม
อม
เด็กๆเคยเรียนกับคุณครูนิวบ้างไหมคะการทดลองนี้เคยเรียนบ้างไหม
น้ำ
มันจะมี step 1
เคยค่ะ เค
step 2และ
ย
step 3เลยนะเรื่องนี้ บางคนบอกเคยเรียนหรือยังน้ำกับน้ำมัน น้ำกับนมเคยเรียนหรือยังยังงั้นตั้งใจฟัง
เคยแล้วค่ะ
ครับ
ยังไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยส่วนมากบอกว่ายังไม่เคยแสดงว่ายังไม่เคยอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองน้ำนะคะ1ขวดจะขวดเล็กขวดใหญ่เราใช้น้ำไม่เยอะนะคะ แล้วก็น้ำมันเนี่ยเราต้องใช้แบบประหยัดช่วยพ่อแม่ประหยัดเราเอามาทดลองนิดหน่อยต้องขออนุญาตก่อนนะขออนุญาตพ่อแม่ก่อนแล้วก็มีนมเห็นไหมคะนมนะคะเอ๊ะน้ำรู้หรือเปล่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรคะน้ำเนี่ย
Water
โอเค very good นม
Water ค่ะ
แล้วนมล่ะนมล่ะนม
Milk
milk น้ำมันใครรู้บ้างน้ำมัน oil น้ำมันคือ oil oil นะคะ
Is oil ค่ะ
อันนี้ ช้อนมันก่อนเลยนะ teacher จำได้ไหมช้อนเรียกว่าอะไร spoon ช้อนนะคะ spoon ช้อน แก้ว glass นะคะเนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์ทั้งหมด5อย่างมาทดลองนะคะแล้วหลังจากเด็กๆทดลองเสร็จนะคุณครูก็จะให้ทำเหมือนเดิม
กลาสแก้ว
ทบทวนความรู้ของตัวเองเด็กๆหลายคนเมื่อวานทำมาคุณนัทเซอร์ไพรส์มากเลย ทำทดลองนอกเหนือจากที่คุณนัทสอนอีกด้วยเก่งมากๆอันนี้ผู้ปกครองก็เก่งมากเลย เด็กๆจำคำอธิบายของคุณนัทดีๆนะคุณนัทบอกแล้วว่าคุณนัทจะเลือกคลิปที่ดีที่สุดของเด็กนะคะส่งไปให้ท่านผอ.ดูเพื่อรับรางวัลด้วยนะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทำคลิปเมื่อวานนี้บางคนพูดบางคนไม่พูดข้อหนึ่งเลยอันนี้ตกลงกันก่อนพูดแนะนำชื่อตัวเองชื่อนามสกุลอย่างเช่นสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง Rattana Bewkhaimook ชื่อเล่นว่าน้องนัท เรียนอยู่ชั้นอนุบาล2โรงเรียนวัดมหานภารามในพระราชูปถัมภ์ค่ะวันนี้จะมาทำการทดลองเรื่อง ตามที่เราจะทดลองเวลาทดลองไปก็พูดไปนะคะพูดไปแล้วก็สรุปด้วยอันนี้ทำความเข้าใจนะคะ ต่อมาวันนี้เราจะมาทดลองกันแล้วนะใครพร้อมแล้ว พร้อมแล้วใช่ไหม เดี๋ยวคุณนัทจะ พร้อมแล้วนะ
ยายค่ะเอาแก้วอีกใบหนึ่ง
เด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณนัทจะเปลี่ยนก่อนนะโอเค ทีนี้ เด็กๆมองเห็นกล้องคุณนัทหรือยังเอ่ยมองเห็นหน้าจอหรือยังเอ่ย
มองเห็นแล้วค่ะ
เด็กๆเห็นจอคุณนัทหรือยังคะ
ไม่ครับ
เห็นจอคุณนัทหรือยังเอ่ย
ค่ะ
อุ้ยเด็กๆเห็นแก้วหรือยังเห็นแก้วหรือยังคะ เห็นไหมคะ
ยังแล้วค่ะ
นี่ไงแก้ว
เห็นค่ะยังค่ะ
เห็นหรือยังเอ่ย
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นหรอจริงหรอไม่เห็นแก้วหรอแสดงว่าต้องพูดมันจึงจะโชว์ เดี๋ยวคุณนัทขอปิดเสียงอีกอันหนึ่งก่อนนะ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
โอเคเห็นแก้วหรือยัง แก้วตอนนี้ทุกคนหยิบแก้วของตัวเองขึ้นมาค่ะ ทุกคนหยิบแก้วของตัวเองมานะ เด็กๆหยิบแก้วของตัวเองขึ้นมาแล้วทีนี้อันดับแรกเลยเราจะ อะไรนะ
ใส่นม ใส่นม
เทน้ำไปในแก้ว
ครับ
เด็กๆดูนะ
เติมน้ำน้ำน้ำ
มองเห็นหรือยัง
ตักใส่
ดูคุณนัทก่อนอย่าเพิ่งเทนะดูคุณนัทก่อนเทลงไปนิดหน่อยไม่เยอะนะ
ไม่ต้องเยอะ
มองเห็นไหมคุณนัทเทลงไปประมาณนี้ค่ะ
มาแล้วจะ
นี่เด็กๆเห็นไหมคะ
แก้วแก้วมา
มองเห็นหรือยังแค่นี้เองนี่ประมาณนี้เด็กๆไม่ต้องยกแก้วนะคุณนัทยกให้เด็กดูเห็นไหมคะ มองเห็นแก้วคุณนัทไหมโอเค
ใช่ค่ะคุณน้าเป็นหก
เทไม่ต้องเยอะนะคะเกือบถึงครึ่งแก้วโอเคเยี่ยมมากถึงครึ่งแก้วหลังจากนั้นคุณนัทตั้งคำถามก่อนถ้าคุณนัทเทน้ำมันลงไป
มันก็มี อะไรด้วย
มันจะเป็นยังไงเด็กๆคิดไว
ถ้าเทน้ำมันลงไปในน้ำมันจะเป็นยังไงลูก
ตอบคุณนัทหน่อยมันจะเป็น
ถูกต้องบอกจาก
ยังไง
ลอยค่ะ ลอยจะลอย
ลอย
เหรอ
ครับ
น้ำมัน
มันจะลอยอยู่ข้าง
จม
บน
น้ำมันจะจมหรือจะลอยขึ้นข้างบน
มันลอยครับ
นะ
ลอย
มันลอยเดี๋ยวมาดูกันมาดูกัน
ลอยครับ
ลอย
เวลาเทคุณนัทเอาช้อนรอง ชัดเจนว่า
นั่นดูคุณนัทเท
ไงคะ เห็นไหมเทแบบนี้นะ อุ้ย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 ดูสิ ดูสิ ที่คุณนัทได้เทหลังช้อนมันจะได้ไม่ลงไปแรง อุ้ย อุ้ยเป็นยังไงน้ำมันมันเป็นยังไงคะ
มันลอยค่ะ
เป็นยังไง
ครับ
มันเป็นยังไงคะ
ลอย
น้ำมันมันลอยทำไมน้ำมันมันลอยล่ะคะเด็กๆของใครลอยเหมือนของคุณนัทบ้าง
ลอย
เพราะว่ามันหนักกว่า
เท แม่นะ
น้ำมันลอย
ฟัมช้อนลงลูก
เมื่อวาน
ลูกก็ถือดิ
เมื่อวานเราเรียนเรื่องความหนาแน่นแล้วใช่
มีอยู่แต่หนูก็มีอยู่
โอ้ย
ไหม
มันอ่ะ
ว่าน้ำมันกับน้ำอะไรมีความหนาแน่นมากกว่า
เร็วๆ มากกว่าน้ำมัน
อะไรหนาแน่นมากกว่า
มากกว่าน้ำเปล่า
น้ำ
เทบนช้อนแม่นะ
ครับ
ใช่ น้ำมีน้ำหนักมากกว่ามีความหนาแน่นมากกว่าจึงอยู่ข้างล่างเห็นไหม
ค่อยๆ พอ
อะไรที่มีน้ำหนักน้อยหรือความหนาแน่นน้อยก็จะลอยอยู่ข้างบน
บางทีเราทำที่
เอ๊ะ แล้วถ้าเราคนล่ะ
โอ้ลอย
ทีนี้ เอาช้อนมา
เดี๋ยว
คนล่ะมันจะผสมกันได้ไหม
คนให้คุณครูดู
ลอง คนมาเบา
เดี๋ยว
ดูสิมันจะผสมกันได้ไหม
มันก็จะเข้มแม่หนูคนได้ไหม
น้ำมันเนี่ย
ได้ลูก
เด็กทายหรือยังว่าน้ำมันกับน้ำมันจะผสมกันได้ไหม
น้ำกับน้ำมันผสมกันได้แบบ
ได้ ค่ะ ไม่ได้
ดีๆนะมันผสมกันได้จริงหรือเปล่า
ไม่ได้
ดูนะมันผสมกันได้จริงหรือเปล่า
ไม่ได้โอ้โห ของขึ้นฟูเลยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้ค่ะ
มันผสมกันไม่ได้
มันกลางเอ็นเลยอ่ะ
มันกลับมาเป็นอะไรเหมือนเดิมเลย ไหมอะไรอยู่ข้างบนอีกแล้ว
กลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
แต่มันมีความแตกต่างตรงไหน เด็กๆดู
โคตรเก่งอ่ะ
เด็กๆสังเกตดู
ได้ไงอ่ะ
ชั้นข้างบน
ชี้
เห็นไหม
ของน้ำมันมันมีอะไรอยู่ด้วย
กลับมาเหมือนเดิม
มันมีอะไรอยู่คะ
อยู่เป็นหนึ่งคนอะไร
ตอบคน
มันมีอะไร
เหมือน
นั้นหน่อย
น้ำมัน
คนแล้วมันมีอะไรอยู่ข้างบนด้วย
เบียร์เลยอ่ะ
ฟองอากาศ
ฟองอากาศเหมือนเบียร์เลยอ่ะแม่
อากาศ ที่เราคนทำให้มันมีอากาศเข้าไปอยู่ในน้ำมันเดี๋ยวถ้าเราทิ้งไว้เรื่อยๆมันจะค่อยๆ กลับสภาพเหมือนเดิมไหมเด็กๆคิดว่าเหมือนเดิมไหมคะ เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
นี่
ไปสักพักนึงอ่ะ
อันต่อมาคุณนัทจะลอง
เหมือนครับ ครับ
ดูนะคุณนัทจะลองด้วยการอะไรเอ่ยนี่เอานม เด็กๆดูนะนี่ตอนนี้น้ำมันข้างบนนะใส่ปิ้งเลยเห็นไหมคะเห็นไหมมันแยกชั้นแล้วเห็นไหมชั้นที่หนึ่งข้างล่างสุดหนักที่สุดเลยมีความหนาแน่นที่สุดก็คือน้ำมันคุณนัทถามเด็กๆก่อนถ้าคุณนัทเทนมลงไป คิดว่านมจะอยู่
อาเทนมดูสิ
ไหน ตอบ คิดว่านมจะอยู่ตรงไหนคะ
เอาปล่อยก่อนดิลูกจะเทนม
ตอบหน่อยตอบหน่อย
อยู่บ้าน
ถ้าเทนมลงไปคิดว่านมจะอยู่
ลอย
ประมาณตรงไหนข้างบนตรงกลางข้างล่างนมจะเป็นยังไง
นมจะอยู่ตรงไหน
อ่ะ
แค่ว่านมมันจะไหลลงข้างล่าง
ตอบให้ฟังหน่อย
ข้างล่างค่ะ
น้ำฝนว่า
ไหนน้องกอย่าคิดว่านมจะอยู่ตรงไหนกอย่าเดี๋ยวไล่ทีละคนกอย่าอยู่ตรงไหนดีนมถ้าเทนมลงไปแล้ว
ลงล่าง
ข้างบนอ่ะข้างบนหรือข้างล่างนะลูก
ข้างบนหรือข้างล่างน้ำฝนว่า
น้องไอรินคิดว่านมจะอยู่ตรงไหนดีลูกถ้าคุณนัทเทนมใส่ลงไป
ข้างบนค่ะ ข้างล่างค่ะ
ข้างบน
ข้างล่างค่ะ
อ้าวเอาอย่างนี้
อยู่ข้างล่าง
ใครคิดว่าอยู่ข้างล่างยกมือใครคิดว่านมอยู่ข้างล่าง
ก็คิดว่าอยู่ข้างบน
ข้างล่างหรือข้างบน
ยกมือ
ข้างบน
ข้างล่างใครคิดว่านมอยู่ข้างล่างยกมือ1 2 3 4 5ไอ
ข้างบนเลย
ยกมือ
ติมคิดว่านมอยู่ตรงไหนลูก
ข้างบนหรือข้างล่างน้ำฝน
ใครเอามือลงค่ะ
ข้างบน
ใครคิดว่านมลอยชนกับน้ำมัน
ข้างล่าง
ใครคิดว่านมอยู่ข้างบนยกมือ
โอ้
โอ้
ปิด
คิดไว้นะอ้าวมาทดลองกันอยากรู้ไม่บอกมาทดลองการเอานมนะคะเอานมเทลงทำไมคุณไม่ได้เทหลังช้อนมันจะได้ไม่ลงไปแรงๆนะคะ เอาค่อยๆเทเท
อารมณ์เท
ลูกเราจะเห็นอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกลงลงไปที่ไหนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แบบก้อนๆอ่ะ
พอแล้วไม่ต้องเทเยอะ
ลงข้างล่างเอาเทสิคะลูก
สรุปว่านม
เอาช้อน
ก็ดูทำมันเป็นก้อนเลย
ที่ไหน
เทนม
นมลงไปที่ไหนแล้วมีนมลอยอยู่ข้างบนไหม
ค่อยเทค่อยๆลูกค่อยๆ
นมลอยอยู่ข้างบนไหมคะ
เพราะว่าบอกว่ามันอยู่ข้างบน
นม อยู่ข้างล่าง
เด็กๆดูเด็กๆดูว่านมกับน้ำมัน
พอพอ
น้ำแต่มันผสมกัน
นมกับน้ำมันเป็นยังไงกันมันเป็นยังไงกันคะ
เดี๋ยวดิ
น้ำเป็นยังไงกัน
กิน
อะไรอะลูกทำไมมันรวมตัวกันได้อะนมกับน้ำเขาเรียกว่าอะไรลูก
มันก็ไม่ผสมได้นะเหมือน
มันผสมได้เก่งมากเลยใครตอบเนี่ยใครตอบเนี่ย
เหมือนเบียร์จริงเลยนะ เหมือนเบียร์มาก
ยกมือหน่อยใครตอบ น้ำกับนมมันผสมกันได้
นมกับน้ำมันผสมกันได้ไหมครับแต่กินไม่ได้นะจ๊ะ
แต่น้ำกับน้ำมันผสมกันได้ไหมน้ำกับน้ำมัน
ได้ครับ
ไม่ได้
ทำไมมันเป็นปู
เราลองคนแล้วได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ น้ำกับน้ำมันไม่ได้
นมกับน้ำ
เอาทีนี้ เราลอง
ครับไม่ได้
คน นะเราลองคนน้ำมันและนมหนึ่งสองสามคนช้าๆเบาๆเบาๆสังเกตของตัวเอง
คน
ไวไม่ได้อีกแล้ว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคน นับ1 ถึง 10พร้อมกันหนึ่ง
หนึ่ง
สองพร้อมกันเลยสาม
สอง สี่
สี่
ห้า
ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
เอามาดูว่าวิ เอามันผสมกันได้เหรอเนี่ยมันผสมกันได้ไหม
ไม่ได้
ดูดีๆนะมันผสมกัน
ไม่ได้เลยอ่ะ
นมกับน้ำมาผสมกันได้
ดูดีนะมันผสมกันได้ไหม
ไม่ได้
นมกับน้ำได้
ทีนี้เด็กๆวางช้อนแล้วเด็กมอง
ตอบสิลูก
ว่าแก้วของเรามันเป็นยังไง
นมกับน้ำได้ค่ะ
วางช้อนแล้วก็มองคุณนะ
ดูนะวางช้อนก่อนแล้วดูว่าแก้วของเรามันเป็นยังไงเอาวางช้อนไว้แล้วให้นั่งสังเกตดู
จะได้
ว่าน้ำมันกับนมมันเป็นยังไงคะบอกคุณนั่นหน่อย
น้ำมันกับนมมันขึ้นมาเหมือนเดิม
น้ำมันมันขึ้นมาน้องเกลน้ำมันมันลอยขึ้นมา
น้ำกับนมแยกตัว
น้ำกับนมมันแยกตัว
แล้วนมมันเป็นยังไง
ออกจากกันค่ะ
ใช่เลยอะไรอีกอะไรอีก
แบบหาปู
แล้วน้ำกับน้ำนมล่ะมันเป็นยังไงกันน้ำกับน้ำนมน้องเกลน้ำกับน้ำนมมันเป็นไงลูก
ผสม
มันมาผสมกัน
มันมาผสมกัน
น้ำมันอยู่ข้างบนทีนี้นมอยู่ข้างล่าง
เด็กๆรู้ไหมว่าทำไมน้ำกับน้ำนมมันจึงผสมกันได้
ไม่รู้ค่ะ เพราะ
ว่านม
เพราะมีความหนาแน่นเท่ากัน
ความหนาแน่นมัน
เพราะอะไรรู้ไหมคะรู้ไหม
มีความหนาแน่นเท่ากันค่ะ
อ๋อน้องน้ำฝนบอกว่ามันมีความหนาแน่นเท่ากัน อันนั้นก็ถูกต้องเลย แล้วทำไมน้ำมันมันจึงลอยขึ้นข้างบนอีกแล้วล่ะ
คุณ ได้แบบนี้
เด็กๆ
เพราะ
ความน้อยกว่านมกับ
เบากว่าค่ะ
น้ำ
เบากว่า
ความ
น้ำของน้ำมัน
น้ำกับนมมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำมัน
มันเบากว่า เด็กๆทิ้งไว้นะคะ แล้วจับเวลา เดี๋ยวมันจะกลายมาเป็น เนี่ย เด็กๆดูนะ เด็กๆคิดว่า น้ำมันที่เราคนน่ะ
มัน
ที่เราคนอยู่ในแก้ว มันจะสามารถกลับมาเป็นน้ำมันใสๆแบบนี้ได้ไหมคะ เด็กๆคิดว่า มันจะกลับมาใสได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่ได้ ครับ
แต่ต้องเป็นยังไงคะ
ได้ครับ
ต้องใช้อะไร
พอน้ำมัน
ต้องใช้เวลา ใช่เลย เด็กๆต้องจับเวลาดูนะว่า ตอนนี้
เราแน่นอ
เป็นเวลา
น
ตอนนี้เป็นเวลากี่ เที่ยง 15 นาที แล้วเราลองจับเวลาให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจับเวลานะ เด็กๆอย่าไปโดนมันนะ ว่ามันใช้เวลากี่นาที น้ำมันจึงจะใสปิ้งเหมือนน้ำมันในขวดนะคะ เด็กๆรู้คำตอบหรือยัง ทำไมน้ำกับน้ำมันมันจึงแยกชั้นกัน ตอบกันลูกอีกทีนึงเพราะอะไร
เพราะความหนาแน่นมันไม่เหมือนกันค่ะ
เพราะว่า
แน่นไม่เท่ากัน
ความหนาแน่นไม่เหมือนกัน
ความหนาแน่นของน้ำมันมันน้อยกว่าความหนาแน่นของนมมันเยอะกว่าค่ะ
ไม่เหมือนกัน
เก่งมากเลย ใครเนี่ย สุดยอดมาก
หนูค่ะ
เสียงน้องมั่นคง เก่งมาก แล้วเด็กๆอย่าลืมอัดคลิปส่งคุณครูนัทนะคะ
ไม่เหมือน
เด็กๆตอบเก่งมาก เวลาเด็กๆอัดคลิปส่งเด็กๆมั่นใจตัวเองนะลูก น้องอิง น้องอิงอยู่ไหนลูก น้องอิง น้องอิง
นี่
น้องอิง น้ำของน้องอิงเนี่ย
ค่ะ
มันผสมกันไหมลูก มันผสมกันไหม น้ำกับนม
ไม่ ค่ะ
น้ำกับนมนะ น้ำกับนม ผสมกันไหมคะ
ทำได้มีน้ำ
นะ สอง
แต่น้ำมันลอยขึ้นข้างบนใช่ไหม เก่งมาก น้องมีนา ของน้องมีนาตอนนี้น้ำมันเป็นยังไงละ เปลี่ยนไปไหม เปลี่ยนไปไหมคะ
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนมันใกล้จะเหมือนเดิมหรือยังคะ
มันก็จะเหมือนเดิมแล้วค่ะ
อ้าวน้องมีตังของมีตังละลูกของน้องมีตังละคะ
เขาจะไม่เหมือนกันครับ
ของน้องมีตังเป็นยังไง น้ำมันของหนูเป็นยังไง
เฉยๆนั่งเฉย
น้องมีตัง น้ำมันของหนูมันเป็นยังไงแล้วตอนนี้
ก็เหมือนกินนมแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ โอเค
ข้างบนมันไม่เป็นอ่ะ
อ๋อ ของกอย่า ของกอย่าตอนนี้น้ำมันเริ่มใสปิ้งแล้ว
ข้างบนค่ะ
น้องไอติม น้ำมันของน้องไอติมเป็นยังไงครับ ตอนนี้ น้องไอติมครับ น้ำมันน้องไอติมเป็นไงลูก เริ่มใสหรือยัง เริ่มใสหรือยัง
ตามใส่ขึ้นใส่ขึ้นนะครับ
ใสขึ้นแล้ว ตอนนี้น้องที น้องทีครับ น้องทีไหนยกแก้วของหนูให้ดูหน่อย ค่อยๆยกแก้วให้ดูหน่อย เดี๋ยวกล้องให้ น้องที อุ้ย ของน้องที ใช้นม คุณนัทถามหน่อย นมกับน้ำมันของน้องทีอะไร น้องทีใช้เยอะกว่ากัน น้องทีใช้อะไรเยอะกว่าในการทดลอง นม
ครับ
และน้ำล่ะ น้ำล่ะเยอะไหมครับ น้ำเยอะไหม
น้ำเยอะ
อ่ะ โอเคทีนี้เด็กๆสรุปพร้อมกันเลยทำไมน้ำมันลอยข้างบนตอบพร้อมกัน1 2 3ที่น้ำมัน
สองอ่ะมาสอง
ตีเงียบ
ลอยอยู่
ฟัง
แ
นัดอยู่
ทำไมน้ำมันถึงลอย
เพราะ
แรงดันของ
มัน อะไร
น้ำมันมันไม่เท่ากับนมค่ะ
โอเคเก่งมากเลยน้ำมันกับนมและน้ำมันมี ความหนาแน่นไม่เท่ากันนั่นเองมันจึงแยกชั้น
แน่น
เด็กๆขาคุณนัทจะบอกอะไรให้ถ้าที่บ้านเด็กๆนะ เด็กๆฟังดีๆนะ เด็กๆฟังดีๆนะถ้าที่บ้านเด็กๆมีสิ่งของที่มันเป็นน้ำเป็นสีเด็กๆสามารถมาทดลองได้นะ แต่ว่าต้องได้รับความอะไรคะ ความได้รับการอนุญาตจากพ่อแม่
กลางครับ
ก่อนนะไม่เอาของที่แบบว่าเอามาใช้แล้วมันเสียทิ้งนะตอนนี้น้ำมันไม่สามารถเอาไปทอดปลาได้นะลูกเพราะมันได้ผ่านผสมกับน้ำแล้วก็นมมาแล้วอันนี้เราใช้เพื่อการเรียนรู้เรื่องการแยกชั้นของน้ำน้ำมันและนม
คนไม่ได้แล้ว
การทดลองวันนี้แล้วค่ะ
คนไม่ได้แล้ว
อย่าลืมนะคะเด็กๆจบการทดลองวันนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณนัทด้วยนะได้ยินยัง สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณนัทจะส่งคลิป
บ๊ายบาย
สวัสดี